สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะวันนี้เราเอ่อมารีวิวกันมาวันนี้มา
ครับก็คือ
เรามารีวิวอ่าหนังเรื่องหนึ่ง
เกิดใหม่เป็นลูกโอชิ
อ่า ครับผม
เกิดใหม่เป็นลูกโออิชิ
Okay.
อ่า
เกิดใหม่เป็นลูกโอเลี้ยง
อ่ะครับ <laughs> จะเอาจะเอากันให้ได้ใช่ไหม
คือจริงๆแล้ว จริงๆแล้วปกติเราจะรีวิวกันหน้าโรง
อ่า
อ่า เวลาหนังดูจบใช่ไหม
ครับผม
แต่วันรอบนี้เลิกสี่ทุ่มกว่า
อ่า อ่ามันเลิกดึกไปนิดนึงเราก็เลย
แล้วแล้วหมดแรง ก็เลยกลับมารีวิวในสตูดิโอดีกว่า
อ่าใช่ครับผม
เพราะแล้วนั่นคือดูเสร็จปวดคอมากด้วยเพราะว่าเขาจัดที่ให้เราเป็นแถวหน้าสุด
อ่า เอ้ยคุณเราเป็นผู้โชคดีไม่กี่คนนะที่เราได้ดูอ่ารอบสื่อ oshinoko
ประสบการณ์ใหม่นะ
Live Action Last Act
ดูหนังแบบเนี้ย
อ่า
ยังไงก็ลองตรวจดู
ดูแบบเนี้ย
เวอร์ชัน IMAX
ใช่ เต็มตามาก
เราได้ดูหนังเวอร์ชัน IMAX อะ
ขอบคุณ นั่น
จออย่างนั่งแถวหน้าจออย่างนี้
ที่งงคือ นั่งอยู่แค่สองคนเลยนะ แล้วข้างๆไม่มีด้วยนะ แล้วข้างหลังก็ว่างด้วย ปัญหาคือข้างหลังว่างเลยแหละ คืองงมาก เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นบอกว่า ไม่ แต่ก็โอเค คือหนังมันโอเค
อ่ะ
คือจริงๆจริงพูดไม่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 ชอบนะ มันดี เพราะว่าความรู้สึกเหมือนดู IMAX เลยและอีกคือฉากคอนเสิร์ตมันดีด้วย
อ่ะ
มันก็ดูแบบโอ้โห
อ่าฮะ
เต็มตา
อ่าเหมือนเราดูเหมือนเราดูคอนเสิร์ตอยู่ใน
อ่าอ่าเพราะว่าเอาจริงคือฉากจุดชมเรื่องนี้คือฉากคอนเสิร์ตดีมาก
งานจริงนะ อ่า
แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าหนังเรื่องเนี่ย oshinoko The Final Act เนี่ย เป็นหนังที่คนแสดงที่สร้างต่อจากซีรีส์ของพราม
อ่าฮะ
แปดตอน ซึ่งคุณต้องไปดูในพรามก่อน มาดูตอนจบที่นี่
人生 B 小町爆誕だね。そうそうそう、人に笑われていても関係ない。
อ่า หลายคนคิดว่า เอ้ย ฉันดูอนิเมะมาแล้ว
อ่าฮะ
ไม่ใช่ ซีรีส์ของพรามเนื้อเรื่องไปเกินกว่าอนิเมะ นี่คือจุดหนึ่ง
อ่าฮะ
นั่นคือถ้าเกิดคุณดูอนิเมะอย่างเดียวแล้วมาดูหนัง คุณอาจจะงง เพราะว่าในอนิเมะมันจะจบที่ช่วงบีโคมาจิ
อ่า
ทำ เอ็ม วี เสร็จใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่จริงๆคือในในซีรีส์อ่ะมันไปไกลกว่านั้นแล้ว
อ่า
มันไปถึงจุดที่มันเฉลยความจริงเรื่องนึงในเรื่องสำคัญเรื่องของมันเรื่องเรื่องบางเรื่องไปแล้ว
อ่า
แล้วหนังมาต่อตรงนี้
อ่าฮะ
นั่นคือใครที่ไปดู ถ้าคุณไม่เคยอ่าน comic มาก่อน แล้วไปดูหนังเลยอ่ะ เอ้ยไม่เคยอ่าน comic เลยไม่เคยดูซีรีส์มาก่อนอ่ะ จะงง
อ่า
นี่ส่วนหนึ่ง
ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดถ้าเกิดผมดูจริงๆผมก็เป็นอย่างนั้นแหละผมดูอนิเมะซีรีส์มาเสร็จเรียบร้อยแล้วผมตัว live action เนี่ยผมไม่ได้ดูเลย
อืม
แล้วแล้วก็คุณก็ชวนพอผมไปดูอ่าอ๋ออ่ะฮะก็จะงงๆนิดนึงอ่าฮะแต่ถามว่าปะติดปะต่อเรื่องได้ไหมก็ได้ในระดับหนึ่งนะฮะ
ใช่ เพราะว่าจุดจุดดีของหนังคือหนังเรื่องเนี่ยมันจะมีการย้อนอดีต flashback เรื่องราวของ
อา
oshinoko อ่าช่วงแรกอีกรอบหนึ่ง
อาๆ อะฮะ
หนังอ่ะในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกในชั่วโมงแรกเลยแหละมันจะพูดถึงเรื่องของไอย้อนอีกรอบ
อะฮะ
เพราะยังไงคือเราว่าไอคือศูนย์กลางของเรื่องคือปมคือเรื่องทั้งหมดเกิดจากโฮชิโนะไอทำให้เราได้ดูคอนเสิร์ตของไอแบบเต็มตาด้วยนี่คือจุดดีของมัน
อะฮะ อา อือฮึ
แต่ก็เป็นจุดเสียเหมือนกันคือว่าพอไปเล่าเรื่องไอหนึ่งชั่วโมงเต็มปุ๊บทำให้เนื้อหาส่วนที่เป็นไคลแม็กซ์ของมันน่ะถูกบีบเหลือแค่
หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
อา
ทีนี้แหละคุณเอ้ยโคตรรถไฟเหาะเลย
แต่แล้ว ดาวจรัสแสงของพวกเราก็หายลับไป
ฉันกลับชาติมาเกิดใหม่บนโลกนี้เพียงเพื่อแก้แค้นก็เท่านั้น
เร็วปุ๊ด
ตามหาฆาตกร
อ๋อ ที่คุณบอกว่ารถไฟเหาะ ปู๊ดป๊าด ๆ นี่คือไม่ ไม่ ไม่ได้ มันไม่ได้ตื่นเต้นแบบพีกสุดลงมา ม ไม่ใช่ ใช่ไหม
มันไปเร็วมาก
มันแบบ คือมันเร็วใช่ไหม <laughs> มันคือเร็วไปใช่ไหม <chuckles>
เร็วมากเร็วเร็วมาก เร็วมาก คือด้วยอารมณ์ที่ว่าคือเราอ่าน comic มาแล้วแล้วก็เราก็ดูดูซีรีส์ดูไหมเรารู้สึกว่าเราพอคาดการณ์เนื้อเรื่องต่อไปได้
อา อา
นั่นคือความรู้สึกว้าวซ่าอะไรมันจะไม่มีเท่าไหร่
อะฮะ
แต่ว่ารู้สึกว่าคือหนึ่งเรื่องเดินไปเร็วแล้วก็มันทำให้เนื้อหามีการตัดรายละเอียดหลายอย่างหลายจุดออก
อา ตัดไปเยอะเลยแหละ
ใช่ตัดไปเยอะ
ตัดไปเยอะเลยแหละ
คือเพราะว่ามีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวที่ครึ่งหลัง
อา
นางเลยไปโฟกัสแค่อควากับคนร้ายตัวจริง
อะฮะ
นี่พยายามเลี่ยงเรื่อง spoil มากแล้วนะ
อา ก็นั่นแหละ เออ มัน มันก็ มันก็ไม่ได้สปอยล์อะไรไปได้มาก มากกว่านั้นแล้วล่ะอา
ปัญหาคือพอพอมันโฟกัสที่สองคนนี้ปุ๊บมันทำให้ไอตัวละครรองทั้งหมดอะ
อา
ถูกตัดบทออกไปหมดเลย
ใช่ คือโดยส่วนตัว โดยส่วนตัวผมดูแล้วผมมีความรู้สึกว่า อ่า มันเหมือนคุณดูซีรีส์ตอนแรกและตอนสุดท้ายอะ <laughs> คือครึ่ง
ใช่
ชั่ว หนึ่ง ชั่วโมงแรก ก็คือเรื่อง พาร์ต ของไอเต็ม เต็มเหยียดเลย แล้วก็ แล้วก็ตรงกลางเป็นยังไงเราไม่รู้ เพราะผมไม่ได้ดูซีรีส์ แล้วคือความโดยส่วนตัว โดยส่วนตัวผมนะ ผมมีความรู้สึกว่า คือตัว ตัวคาแรกเตอร์ทั้งหลาย ทั้ง ทั้งหมดที่ ที่อาจารย์แกเขียนมาสร้างมา ไม่มีความหมายเลย คานะไม่มีความหมาย แม้แต่ อ่า อ อควา รูบี้ ก็แทบจะไม่มีความหมายเลย
อากวามีความหมายตัวเอง
มีแค่มีแค่อความีความหมายแค่ดำเนินเรื่องไปจนถึงเจอ last boss เท่านั้นเอง
อืม
อ่า โดยส่วนตัวผมไม่ได้ประทับใจขนาดนั้น
แต่
อ่า
สำหรับผมคือที่เสียดายคือเรื่องของรูบี้มากกว่าคือคือรูบี้อ่ะคือจริงๆแล้วคือพอรูบี้รู้ความจริงเรื่องนึงมันจะมี
อืม
impact มากเรื่องเรื่องของมุมมองของรูบี้ที่มีไปกับพี่ชาย
อะฮะ
แต่หนังตัดไปเลยตัดตัดเนื้อหาส่วนนี้ออกไปเยอะมากๆมันทำให้ทำให้ทำให้รูบี้เหมือนไม่มีบทแล้วเมมโจก็บทจางมากด้วย
ใช่ <laughs> <laughs> จางแบบจางจืดจางสุดๆเลย
คือ คือตอนนั้นคณะก็จางแล้วนะคณะโอเคมันมันยังมีบททิ้งทิ้งความเด่นไว้ในช่วงท้ายซีรีส์แต่พอพอใน movie อ่ะคณะหายเลย
คือ character ใหม่ทุกตัว อ่า character ใหม่ในในยุคของของอัลควากับรูบี้เนี่ยคือแทบแทบจะไม่มีบท
อืม ตอนนี้
ความสำคัญของเนื้อเรื่องเลย
ตอน ตอนนี้คิดว่าถ้าใครพูดถึงรูบี้ทุกคนคงคงคงคิดถึงไอติมช็อกมิ้นท์มากกว่า
อ่า
นานี่
<laughs>
ไฮ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นส่วนตัวละอันนั้นส่วนตัวละอันนั้นส่วนตัวละอ่า
เฮ้ยมันเป็นกระแสอยู่แหม
อ่ะแต่ oshinoko โออิชิ <laughs> oshinoko oshinoko เกิดใหม่เป็นลูกโอชินะฮะ Final Act นะฮะก็อ่า เข้ารอบธรรมดาเมื่อไหร่นะฮะ
วันวันพฤหัสเนี่ยวันที่สิบ
วันที่สิบเอ็ด
สิบห้า
ไม่ วันที่สิบห้าอ่า
อืมเป็นรอบปกติ
รอบปกติเข้าวันที่สิบห้า
ใช่
เอ่อพฤษภาคม
ใช่
อ่า
แล้วก็จริงๆคืออยากชวนไปดูคือจะบอกที่บ่นๆเนี่ยคือจริงๆแล้วคือไม่ใช่ไม่ชอบนะเฮ้ยยังชอบอยู่นะเพราะว่าคือเรารู้แล้วว่าเพราะซีรีส์มันเดินเรื่องเร็วมาก
อ่า อ่าฮะ
นั่นคือเราพอจะจะจะจับได้ว่าซีรีส์ต้องเดินด้วย speed แบบนี้ คือไปปลื้ดเดียวเลยนั่นคือพอเข้าใจแต่ที่อยากให้ดูคือหนึ่ง
อ่า อ่าฮะ
คุณได้เห็นคอนเสิร์ตแบบเต็มๆคุณไปดูคุณไปคือคุณไปดูคอนเสิร์ตอะ
อ่า ผมต้องถือแท่งไฟไป
เฮ้ยจริงๆคือจริงๆคือถ้าถ้ามีใช้ไฟน่าน่าจะได้
<laughs>
feel มากเลยนะเพราะว่าคอนเสิร์ตของมันคือเสิร์ตแบบ
อ๋อ
visual ที่ค่อนข้างดูแล้วน่าสนใจไม่ได้ใช้แบบคอนเสิร์ตปกติด้วย
ไม่แต่ผมว่ามันจะไม่ได้ feel ถ้าเราโบกกันอยู่สองคนน่ะ
เออ ใช่ถ้าเบอร์
<laughs> มันจะ เราจะดูคนเป็นคนบ้ามากกว่านะ
ถ้าบอกสองคนต้องอยู่แถวหน้าสุดด้วยเนี่ย <laughs> แบบอันนี้โคตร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 แบบไม่ไม่ feel เลยแต่อะไรเนี่ยถือถือได้ถือได้ดีแล้วเพลงมามาถูกจังหวะด้วย
อ่า
แล้วการแสดงของตัวละครจริงถือว่าโอเคนะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าโอเคนะแต่ที่บอกคือว่าความเร็วของบทมันทำให้รู้สึกว่าเราเสียดายบางอย่างว่าบทหลายตัวมันมันถูกตัดไปเยอะ
อือฮึ มัน drop ไปนิดนึง
แล้วก็การที่คือหนึ่งอีกอย่างที่อยากคุยคือหนังยังเคารพต้นฉบับคือยังไปตามเนื้อหาของ comic
อ่า
แม้ว่า comic คนจะไม่ชอบช่วงท้ายก็ตามที
อ่า
แต่ว่ามีการดัดแปลงบางอย่างให้รู้สึกว่ารู้สึกดีขึ้น
อ่าไม่ไม่รุนแรงเท่าเท่าตอนมาอ่านมังงะ
คือเรารู้สึกว่าใน comic มันดิ่งกว่านั้น
อืม
แต่ว่าด้วยความที่รู้สึกว่าพอมันเป็นหนังอ่ะเหมือนมันพยายามโฟกัสให้ตัวร้ายอ่ะมันร้ายขึ้นแล้วก็ตัด อะไรหลายอย่างออกไปทำให้รู้สึกว่าเออช่วงท้ายมันรู้สึกว่ามันก็สมควรมันมันมันมีเหตุผลความทำมากขึ้นนิดนึง
อ่า
คือจริงๆแล้วเนื้อหามันก็ยังตกตามตามตาม comic อยู่แหละแต่ว่ามันมีการพลิกบทให้มีความเรียกว่าเข้มข้นมากขึ้นหรือมีความลงตัวมากขึ้น
คือเข้มข้นมากขึ้นลงตัวมากขึ้นแต่ soft ลงไม่รุนแรงเท่าตอนตอนที่เป็นมังงะเป็น
เออ คือ
comic อ่า
เรียกว่า soft ไหมคือ comic มันคือผมรู้สึกว่าใครอ่านนะคือดิ่งเนี่ยมันดิ่งเลยอ่ะ
อ่าก็ ก็นั่นแหละก็เลยเขาเรียกว่า soft แหละเขาก็ลดลดความลดความซีเรียสตรงนั้นองลงลงมาหน่อยนึง
เออ
นะฮะก็ oshinoko นะฮะเอ่อเกิดใหม่เป็นลูกโอชิ Final Act นะฮะฉบับ
ครับ
Live Action เข้าฉายแล้วนะฮะในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะฮะก็ถ้าคุณเป็นแฟนของซีรีส์เอา
ครับผม
oshinoko นะฮะหรือเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเนี่ยก็แนะนำว่า ไปดูครับ แม้ว่าเราจะบ่นๆกันเยอะนะ แต่
เราชอบนะ เว้ย <chuckles>
แต่เราก็เราก็ชอบอยู่นะฮะ มันมีหลายหลายหลายฉากที่ที่อย่างที่คุณหมอบอกเรื่องฉากฉากคอนเสิร์ตฉากอะไรที่ทำมันทำทำออกมาได้ดีสื่ออารมณ์ออกมาได้ดี
เออ อืม นักแสดงก็โอเคด้วย
นะฮะ ใช่ก็อ่ะ
ครับ
ก็ฝากไปดูกันเยอะๆนะครับครับก็ถ้าชอบคอนเทนต์ลักษณะนี้หรืออ่าลักษณะของการรีวิวหนังรีวิวอนิเมะที่เราทำกันอยู่นะฮะก็ฝากฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราในทุกช่องทางนะฮะไม่ว่าเป็นเพจนะฮะ
อืม อา
TikTok
ใช่
อ่านะครับแล้วก็ถ้าอยากให้เราไป
อืม
รีวิวอะไรแนะนำสินค้าอะไรนะฮะก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ทางที่อยู่ด้านล่างนี้ได้นะครับผม
ครับ เพราะเรารีวิวจริงนะครับ
อ่า
เราไม่อวยไม่อะไร ก็พูด เราพูดกันจริง ๆ
<laughs> อ่าใช่นะครับ
ชมก็ชม บ่นก็บ่น <laughs>
<laughs> ครับผมสำหรับวันนี้เราขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่าฝากดูกันเยอะๆนะฮะ oshinoko อ่า Final Act
อา